ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้รายการ ITG กลับมาครับเกม Battlefield Online ตอนนี้เราก็มาเล่นแบบคลายเครียด ไม่คิดอะไรมาก สักแมตช์หนึ่งโอ้โหรู้เลย รู้เลย โอ้ยมันปาระเบิดแล้ววะ นั่นไง V40 มินิ นั่นขอบคุณครับเพื่อนโอ้แต่กูจะตายก่อนเลยนั่นไง เพื่ออะไรให้เกิดทำไมเนี่ย PP 2000 โอ้โหยศตั้ง49เก่งมากครับพี่ เสียงอะไรดังวะ โอ้โอ้ใจเย็นดิโหลื่นเลย <laughs> คือว่าพวกนี้เขาก็เก่งๆนะดูดิ คือถ้าแม่งปืนดีแล้วก็ชนะไปกว่าครึ่งแล้ว มา ลองอีก สักรอบ นั่นได้สัก75ยังดีวะ มันตาเล่น Battlefield 3นะครับท่าน ไม่ใช่ Battlefield 4เฮ้ย นั่นนั่นนั่น ใครทำไว้ใครทำไว้ โอ้โหก็เพื่อนเรานี่หว่า โอ้ เอ้ย โอ้โหยังรอ โอ้ยแต่เดี๋ยวเจอทนายเขาแทน เร็วๆที่ตื่นขึ้นมาอ้าวแล้วกูก็ตายแทน ซะงั้นเหรอ ยิงเขายิงเขานั่นแหละโอ้รอเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นมาใหม่เพราะว่ามันได้แต้มเยอะ โอ้โหโคตรลุมเลย อะไรวะ ก็ใครที่เป็นคนไทยนะครับผมคนไทย Thailand นะ Thailand people นะ ไม่ใช่แบบบางทีมีพวกแบบ ไม่ใช่ประเทศเราอะแล้วก็มาดูทีนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายเขายังไง ก็แบบ นะ ขึ้นมาเหอะพี่ ไม่มีแล้วหรอก นี่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอธิบายเขายังไง ซึ่งถ้าใครเป็นคนที่ไม่ติดตามรายการผมเนี่ย แล้วมี Google Ad เขาเนี่ย ก็กด Subscribe ได้นะครับผม แล้วก็ถ้าชอบนะ ก็กด Subscribe รายการผมได้ นั่นชนะ ก็โอเค ก็นี้ก็มาแบบ คลายแค่นี้หน่อยนะครับผมก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ฝาก Subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
But you better choose carefully. I'm capable of anything, and everything. Make me your Aphrodite, make me your one and only. Don't.